สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะขนมนะคะ3ตัวการ์ตูนดังนะคะ ขนมอยู่ในเซเว่นนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เยลลี่นะคะของโดเรมอนนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วตัวที่2นะคะก็จะเป็นของตัวการ์ตูนชินจังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ข้างในเขาก็จะแถมการ์ดนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวที่3นะคะ เป็นตัวนี่ค่ะ Hello Kitty นะคะ สีแดงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปแกะนะคะ ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโดเรมอนเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปแกะเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นแบบไหน ข้างในนะคะ ก็จะเป็นขนมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเยลลี่นะคะหนึบๆนะคะ มีสีเขียวกับสีม่วงนะคะเพื่อนๆ และเดี๋ยวตัวต่อไปนะคะ เราจะแกะตัวนี้กันนะคะ นี่ค่ะ ชินจังนะคะ ในนี้เขาก็จะแถมการ์ดมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ ว้าว เราก็ได้การ์ดตัวนี้นะคะ เป็นชินโนสุเกะนะคะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ และเดี๋ยวเราไปดูขนมข้างในนะคะ ขนมข้างในเขาก็จะเป็นรสของโคอาล่านะคะ มีลายตัวการ์ตูนน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะข้างในดูนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นลูกอมแบบนี้ เป็นลายรูปการ์ตูนนะคะ เป็นลายของชินจังนะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อมาตัวที่3นะคะ เป็น Hello Kitty นะคะ เป็นเยลลี่เหมือนกันนะคะเพื่อน เราจะไปแกะเลยค่ะ ว้าว ข้างในเขาก็จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ส้มนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ นี่คือขนมที่เราแกะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ เพื่อนๆว่าจะอร่อยแค่ไหนไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ขนมตัวแรกนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่ ที่เป็นโดเรมอนนะคะ เขาก็จะเป็นเยลลี่ผลไม้นะคะ แล้วอันนี้ อันนี้เป็นของชินจังค่ะ อันนี้จะหอมหวานเย็นซ่ากลิ่นโค้กนะคะเพื่อนๆ